กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
นี่อยู่ไหน
เอาไอดีเขาได้
มันแจด
ไม่รู้มีใครเชื่อไหมนะเมื่อกี้ผมเห็นท่อน้ำเป็นคนในแก๊งเรา
พี่ก็น่าอยู่จนได้แล้ว
แพ้เหรอ
เฮ้โอ้โหตีหนึ่งชุบมด
เขากลับมาเหรอ
เขากลับหมดแล้ว
จริงจริงๆมันเหลือคนนึงที่ติดอยู่ข้างในกรง
ใช่เหลือคนนึงเขาติดอยู่ข้างในแต่แรกผมก็นึกว่าหมดแล้ว
ผิดหวังว่ะ
ผิดหวังเหมือนกันมาช่วยเนี่ยแล้วหนีกันเนี่ย
พี่เมฆ
จะใครไม่รู้หนีไปแข่งรถ
เดี๋ยวนี่จะถึงหมอแล้ว
หมอแล้วก็ได้ที่สามเนี่ยเขาเซ็ง
ไปก็ไม่ได้ที่ดึกอีก
ตั้งสามชั่วโมง
สองแสนไม่แถมเบอร์ครับแต่ว่าสามแสนแถม
โอ้ยโอ้ย
มึง
กดตังค์พี่กดตังค์
ฟังก่อนฟังฟังพวกบากามไปอยู่ข้างหลังกูน่ะพวกรอฟรีน่ะดูเด้อเดี๋ยวเอ้ย
โอ้ยแต่ห้าแสนเปิดบัตรนะเพื่อน
เออคุ้มนะยังไงก็คุ้มนะ
เมื่อวานเขาร้องเพลงพี่ยังให้เขาเลย
คุ้มนะเนี่ยมีแค่กี่คนพี่ก็หารไปดิ
เออมึง
สภาพแต่ละคนเนาะ
ไม่มึงทำเพื่อทีมเวิร์กได้ไหมล่ะมั่ง
พี่ก็หารสิ
ทีมเวิร์กเราอ่ะเออ
ทีมเลิกอะไรครับ
ห้าแสนนี่เปิดบัตรแต่ว่าเปิดบัตรรอบเดียวนะ
พี่รักพี่ๆเพื่อนๆน้อง
ไม่ถ้าเปิดมาการ์ตูนเป็นการ์ตูนเป็นอะไรจบโลเลยนะ
เออนี่จบจริงนะ
ไม่ไม่กูการันตีแล้วอ่ะอ่ะกูการันตีให้แล้วกูดูมากูดูมาแล้ว
พี่มังเอาดิผมช่วยเร็วเนี่ยคนทุกคนช่วยหมดเลย
ไม่การ์ตูนเพื่อนไม่การ์ตูนไม่
มันจะมีใครดีเท่าบ้าที่ภรรยากูหรอวะ
นี่รักเมียเฉยไอ้ไม่มีตังค์ชัวร์
ไม่น้องมึงจะมาเยอะขัดจัง
พี่มั่งพูด
มามาสองแสนมาสองแสนแล้วน้ำลายอะไรวะกระเป๋าอะไรครับ
อ่า
เออต้องงี้ดิวะ
เออใจป๋าหน่อยเว้ย
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเขา
ไอ้มั่งเหมือนนี่ปะชุดเหมือนไหมเพื่อนชวนปัว
ใช่เอ๋เนี่ยโอนไปแล้ว
พี่มั่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
แป๊บแป๊บนึงจีขอรวบรวมความกล้าก่อนจีคืนคนคนมันเยอะ
พี่เลี้ยวขอรีดูหน่อยพี่เลี้ยว
ไอ้พวกไอ้พวกซาวฟรีนี่ออกไปดิ
ขอรีดูหน่อยพี่
คนเสียตังค์ก็จะฟังเว้ย
ไอ้รามเห็นมันหรอใครเดินมา
ปกติลูกหนูไม่เสียงดังเลยนอกจากไม่เสียงดังไม่พูด
ไอ้รามใครเดินมาราม
มีใครจีบสาววะ
ฮัลโหลเพื่อนคุยกับใครหรอ
บทนี้เลยครับบอส
ไม่เกี่ยวครับ
ไอ้รามเสียตังค์สองแสนไอ้รามเสียตังค์สองแสน
พี่มั่งครับพี่มั่ง รามรู้มือนะ
ไหนกอดเพื่อนผมดูดิครับ
ไม่เอา เมื่อก่อนเหี้ยอะไรไม่เอา ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มี
รามรามบัดดี้ใครอ่ะ อารามบัดดี้ใครครับ
ครับพี่ ว่าไงครับพี่
รามจีบสาวเหรอ
ไม่ใช่พูดไปดิสกายพูดไปดิ ถ้าจีบก็จีบแล้ว
เฮ้ยพี่โจเกิดอะไรขึ้นนะผมเพิ่งมา
โดนทัวร์
เพิ่งมาเหมือนกันดูอะ
เขามีอะไรอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ไม่ลูก
มีปูนแบ่ง
ว่าจีบสาวเหรอ
ป้าไม่มีเลย
มาโคเกิดอะไรขึ้นมาน้องพี่มาไม่ทันวะ
หนูไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับพี่
ใช่เหรอ
ก็บอกมาดิเพื่อน
โอ้ยเฮียพวก
ลองถามเดียลองถาม
พวกตอกแหล่ทั้งหลาย
แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เพื่อนเราเสียสองแสนแล้วไงเพื่อนเรา
มั่งไอ้นี่มึงมันเป็นภาพลักษณ์แก๊งที่ไม่ดีนะเว้ยมึงเสื้อแก๊งไปไปล้อมสาวเงี้ย
โรเนนหัวโรเนน
มึงเป็นแกนนำใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วมึงหัวเราะอะไรอ่ะ
ผมอยู่กับโจเซ่นสองคนในพวกนี้มัน
ไม่เกี่ยวกูห้ามมึงอยู่เพื่อน
เดี๋ยวกูจะถามน้องๆในวอว่าใครแกนนำที่ไปล้อมสาว
ตะกี้กูมาตะกี้ผมมาพี่เลี้ยวแม่งยืนร้องอะไรนะพี่เลี้ยวเนาะ
ใครเป็นแกนนำ
ไม่ไม่ได้เป็นแกนนำแต่เป็นคนจ่ายตังค์ด้วยนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นควักโทรศัพท์มาโอนอยู่
เป็นนายทุนเหรอเพื่อน
ไปเดี๋ยวไป airdrop ก่อน
แต่กระทืบเนนเว้ย
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ